วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ
ไม่ได้
กุ้งวังป่าค่ะ เปิดกุ้งเป็นคืนที่ 3 นะคะ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ 3 แผ่นเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วลูกค้าเอ่ย
เราดักไอ้โง่ไว้ 5 แถวนะคะ เป็นการดักไอ้โง่วันที่ 3 แล้วค่ะ ก็ดูติดดีนะคะ ติดตลอดแนวนะคะ
ได้
เหรอ 2
ไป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 
ชุดที่ 3 โบเบ๋ชุดที่ 3 กุ้ง 300,000 ตัวติดน้อยไปหน่อยนะคะ ลืมไปค่ะ สั่งมา 400,000 กุ้ง 400,000 ติดน้อยไปหน่อยนะคะ 2 ชุดเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะคะ เพราะว่ามีภารกิจต้องไปเลือกกุ้งที่เปิดไว้เมื่อคืนก่อนนะ ป่านะคะ กู้ไอ้โง่ 5 ชุดค่ะ ได้มาเท่านี้นะคะ
แมงกะพรุนไฟออกไปละ เออ
ไอ้โง่นะคะเช้านี้
มันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
กุ้งเปิดกุ้งแล้วก็ดักไอ้โง่ 5 ชุดนะคะ เมื่อคืนนี้